กลางหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีวัดโบราณอายุหลายร้อยปีวัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คน เชื่อกันว่าพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่นี่คอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานมาทุกยุคทุกสมัย แต่วันนั้นกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียงกลองและระฆังดังขึ้นเพื่อบอกกล่าวให้ผู้คนทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันที่ศาลาใหญ่เพื่อร่วมพิธีศพของเด็กทารกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นานแต่กลับจากไปอย่างกระทันหัน เด็กถูกวางลงบนแท่นไม้โบราณล้อมรอบด้วยดอกไม้ขาวสะอาดกลิ่นหอมของดอกมะลิและควันธูปอบอวลไปทั่วร่างเล็กๆ ที่ห่อด้วยผ้าสีขาวดูสงบเสมือนกำลังนอนหลับแต่สำหรับผู้เป็นแม่แล้วมันคือความเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เธอนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุดตั้งแต่เช้าวันที่ลูกจากไปทุกเสียงปลอบใจไม่อาจทำให้หัวใจเธอสงบลงได้เลยเธอพร่ำภาวนาในใจ ถ้ามีปาฏิหาริย์จริงขอให้ลูกกลับมาอยู่กับแม่อีกครั้ง พระสงฆ์เริ่มสวดบทสวดเสียงสวดมนต์ทุ้มลึกสะท้อนก้องไปทั่วศาลาทุกคนก้มหน้าบ้างก็หลับตาร้องไห้บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ร่างน้อยขยับตัวเบาๆ มือเล็กๆ กระดิกขึ้นทีละนิดตามด้วยเปลือกตาที่ค่อยๆ สั่นไหวก่อนจะเปิดออกเผยให้เห็นแววตาที่มีประกายชีวิตทุกคนต่างอ้าปากค้างเสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วศาลา แม่ของเด็กกรีดร้องทั้งน้ำตา เธอวิ่งไปอุ้มลูกขึ้นมาแนบอก ลูกของแม่ ลูกยังอยู่จริงๆ เสียงสะอื้นผสมเสียงหัวเราะดังสะท้อนผู้คนหลายคนถึงกับคุกเข่าลงต่อหน้าพระพุทธรูปเพราะเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์จากสวรรค์ ตั้งแต่นั้นมาเด็กน้อยได้รับฉายาว่าปาฏิหาริย์แห่งรัก เพราะทุกคนเชื่อว่าเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งไม่ใช่เพราะเวทมนต์ไม่ใช่เพราะหมอหรือตัวยาแต่เป็นเพราะพลังแห่งความรักของแม่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าความตาย กาลเวลาผ่านไป เด็กค่อยๆ เติบโตขึ้นเขาเป็นเด็กที่มีรอยยิ้มสดใสและดวงตาเป็นประกายเหมือนดาวบนฟ้า แต่ทุกครั้งที่มองเข้าไปในดวงตาของเขาผู้คนในหมู่บ้านมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาไม่เหมือนเด็กธรรมดา เขามีบางสิ่งที่พิเศษ แม่ของเขายังคงกอดลูกแน่นเสมอเหมือนกลัวว่าสักวันหนึ่งปาฏิหาริย์นี้จะหายไปเธอสอนลูกว่า ลูกเอ๋ยโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์และความสุขปะปนกันแต่สิ่งเดียวที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้คือความรัก เด็กจึงเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยเมตตา เขามักจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านช่วยผู้เฒ่าผู้แก่จนทุกคนรักใคร่เอ็นดู วันที่ความรักถูกทดสอบ เมื่อเขาอายุได้ 18 ปีเกิดโรคร้ายระบาดไปทั่วหมู่บ้านผู้คนล้มป่วยล้มตายอย่างรวดเร็วบรรยากาศกลับมาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยฟื้นคืนจากความตายกลับเลือกที่จะออกไปดูแลทุกคนทั้งๆที่ตนเองก็เสี่ยงติดโรค แม่ร้องไห้ห้ามปราม ลูกแม่ไม่อยากเสียเจ้าไปอีกครั้ง แต่เด็กหนุ่มจับมือแม่แน่นและยิ้มอ่อนโยน แม่ครับ ครั้งหนึ่งแม่เคยดึงผมกลับมาจากความตายด้วยความรักวันนี้ถึงตาผมแล้วที่จะใช้ความรักนั้นช่วยคนอื่น เขาออกไปดูแลผู้คนแจกอาหารน้ำดื่มและยารักษาทำให้หลายชีวิตรอดพ้นจากความตายแม้ร่างกายเขาเองจะอ่อนแอลงทุกวันแต่แววตาก็ยังเปล่งประกายเหมือนเช่นวันแรกที่เขาฟื้นขึ้นมาในพิธีศพ ตอนจบ ค่ำคืนหนึ่งแม่เดินเข้าไปในห้องของลูก พบว่าเขานอนสงบอยู่บนเตียงราวกับกำลังหลับไปเท่านั้น บนโต๊ะข้างเตียงมีดอกมะลิสีขาวกับข้อความสั้นๆ เขียนไว้ว่า แม่ครับ อย่าร้องไห้เลย ผมไม่เคยหายไปไหน เพราะความรักของแม่จะอยู่กับผมตลอดกาล และความรักของผมจะอยู่กับแม่จนกว่าดาวดวงสุดท้ายจะดับลง แม่กอดร่างลูกทั้งน้ำตา แต่คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเศร้าอีกต่อไปหากเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ เพราะเธอรู้แล้วว่าปาฏิหาริย์แท้จริงไม่ใช่การที่ลูกฟื้นจากความตาย แต่คือการที่ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรัก และชื่อปาฏิหาริย์แห่งรักก็ถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน หลายปีผ่านไปหลังจากที่เด็กหนุ่ม ปาฏิหาริย์แห่งรัก ได้จากไปอย่างสงบเรื่องราวของเขาก็ยังคงถูกเล่าขานต่อกันในหมู่บ้านผู้คนต่างศรัทธา เชื่อว่าเด็กคนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าความตาย แม่ผู้ยังคงรอคอย แม่ของเขายังคงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังเล็กใกล้วัดแม้ลูกชายจากไปแล้ว แต่เธอยังคงพูดกับเขาเสมอทุกเช้าจะจุดธูปหน้ารูปถ่ายและวางดอกมะลิหนึ่งดอกพร้อมเอ่ยเบาๆว่า แม่ยังอยู่ตรงนี้นะ และแม่ก็รักลูกไม่เคยเปลี่ยน ทุกคืนก่อนหลับเธอจะฝันถึงลูกชายเสมอบางครั้งเห็นเขายิ้มอยู่ท่ามกลางแสงสว่างบางครั้งเห็นเขายื่นมือออกมาเหมือนจะบอกว่า แม่ไม่ต้องกลัวผมยังอยู่ข้างแม่เสมอ เด็กหญิงปริศนา วันหนึ่งขณะที่แม่เดินไปตลาด เธอพบเด็กหญิงคนหนึ่งอายุราวๆ10 ขวบใบหน้าคล้ายลูกชายอย่างน่าประหลาดเด็กหญิงคนนั้นวิ่งเข้ามากอดเธอแน่นแล้วพูดว่า ยายจ๋าหนูฝันเห็นที่ผู้ชายเขาบอกให้หนูมากอดยายแทนเขา หัวใจของแม่เต้นแรงน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเธอเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณจากลูกชาย เด็กหญิงคนนั้นชื่อ ดาว เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่แม่จึงตัดสินใจรับเธอมาเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆตั้งแต่นั้นมาบ้านที่เคยเงียบเหงาก็กลับมามีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกครั้ง ปาฏิหาริย์ที่สอง ดาวเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและมีน้ำใจเหมือนกับลูกชายที่จากไปทุกครั้งที่เธอหัวเราะหรือพูดจาอบอุ่นแม่มักจะรู้สึกเหมือนกำลังเห็นเงาของลูกอยู่ตรงหน้า คืนหนึ่งดาวฝันอีกครั้งว่าได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดขาว เขายื่นมือมาลูบหัวเธอแล้วบอกว่า น้องคือความหวังที่ผมฝากไว้ ดูแลแม่ให้ดีนะ เมื่อดาวเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังหญิงชราก็ถึงกับน้ำตาไหลเธอรู้แน่ชัดแล้วว่าลูกชายไม่ได้หายไปไหนจริงๆ แต่เขายังคงเฝ้ามองอยู่และส่งใครสักคนมาแทนที่เพื่อเติมเต็มความรักให้เธอ บทเรียนแห่งรักที่ไม่สิ้นสุด กาลเวลาผ่านไปดาวเติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงามและจิตใจดีเธอเลือกเรียนแพทย์เพราะอยากช่วยชีวิตผู้คนให้มากที่สุดคล้ายกับเจตนารมณ์ของพี่ชายที่เธอไม่เคยพบเจอ แต่กลับรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่เธอช่วยคนที่รอดชีวิตเธอมักจะเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วกระซิบว่า พี่คะเราทำสำเร็จแล้วนะสำหรับแม่แม้กาลเวลาจะพรากคนรักไปมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือพลังแห่งความรักที่ยังคงเติบโตและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และเรื่องราวของปาฏิหาริย์แห่งรัก จึงไม่ได้จบลงที่เด็กชายผู้ฟื้นคืนจากความตายอีกต่อไป แต่มันยังคงดำเนินต่อไปในหัวใจของผู้คนที่ได้เรียนรู้ว่า หลายปีผ่านไปดาวเติบโตจนสำเร็จการศึกษาแพทย์เธอกลับมาที่หมู่บ้านเกิดพร้อมด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝันว่าจะช่วยเหลือผู้คนเธอเปิดคลินิกเล็กๆใกล้วัดเก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่เกิดปาฏิหาริย์ ชาวบ้านต่างรักและศรัทธาในตัวเธอ เพราะไม่เพียงแต่เธอมีความรู้แต่ยังมีหัวใจที่อ่อนโยนรอยยิ้มของเธอทำให้ผู้ป่วยหลายคนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ แม่ของดาวแม้อายุมากขึ้นทุกวันแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจทุกครั้งที่มองดูดาวช่วยเหลือผู้คนเธอมักจะยิ้มแล้วพึมพำเบาๆว่า ลูกเอ๋ย เจ้าคือปาฏิหาริย์ที่ลูกชายแม่ฝากไว้จริงๆ เงามืดที่เข้ามา แต่เมื่อมีแสงสว่างก็ย่อมมีเงามืดวันหนึ่งโรคระบาดครั้งใหม่ก็กลับมาเยือนหมู่บ้านคราวนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนผู้คนล้มป่วยลงทีละคนและจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดาวทำงานหนักแทบไม่ได้นอนเธอรักษาคนไข้ทั้งกลางวันและกลางคืนร่างกายอ่อนล้าแต่หัวใจไม่เคยยอมแพ้ ในคืนหนึ่งหลังจากที่ช่วยชีวิตเด็กชายคนหนึ่งไว้ได้ดาวก็ล้มลงเพราะไข้สูงทุกคนตกใจเพราะหากดาวล้มป่วยหมู่บ้านอาจไม่มีใครช่วยเหลืออีกต่อไป ความฝันที่สอง ระหว่างที่นอนหมดสติดาวฝันเห็นชายหนุ่มในชุดขาวอีกครั้งใช่แล้วคือพี่ชายที่เธอไม่เคยได้พบแต่ผูกพันมาตลอด เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่นเอื้อมมือมาจับมือเธอแล้วพูดว่า น้องอย่าเพิ่งท้อความรักของน้องจะกลายเป็นปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่ช่วยคนทั้งหมู่บ้าน ดาวสะดุ้งตื่นขึ้นมาแม้ร่างกายจะอ่อนแรงแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยพลังเธอตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ต่อ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ ข่าวแพร่กระจายไปทั่วว่าดาวหายจากไข้และกลับมาทำงานอีกครั้งทั้งที่หมอหลายคนสิ้นหวังแต่เธอกลับยืนหยัดต่อสู้ด้วยกำลังใจที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่เพียงแต่รักษาโรคเธอยังให้ความหวังแก่ผู้ป่วยทำให้พวกเขามีกำลังใจจะต่อสู้โรคระบาดค่อยๆถูกควบคุมและหมู่บ้านก็รอดพ้นจากความมืดมิดอีกครั้ง จุดจบหรือจุดเริ่ม ค่ำวันหนึ่งหลังจากทุกอย่างสงบดาวนั่งอยู่หน้าวัดเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอเอ่ยเบาๆว่า พี่คะหนูทำได้แล้วใช่ไหม สายลมอ่อนๆพัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ตอบกลับมา ใช่แล้วน้องเอ๋ยเจ้าคือปาฏิหาริย์แห่งรักคนต่อไป แม่ของดาวเดินเข้ามากอดเธอแน่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุขและในคืนนั้นท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านก็สว่างไสวด้วยแสงดาวมากกว่าที่เคยเป็นมา หลายปีหลังจากเหตุการณ์โรคระบาดดาวกลายเป็นหมอที่ทุกคนเคารพและศรัทธาเธอไม่เพียงช่วยชีวิตคนแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหลายคนอยากเติบโตขึ้นมาเป็นเหมือนเธอ วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาจากเมืองใหญ่เขาชื่อการเป็นอาสาสมัครแพทย์ที่ตั้งใจมาช่วยเหลือหมู่บ้านห่างไกลเขาเป็นคนอบอุ่นมีรอยยิ้มที่จริงใจและดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อดาวได้พบการเธอรู้สึกแปลกใจอย่างบอกไม่ถูกราวกับเคยรู้จักกันมานานความรู้สึกนี้ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว ความรักที่ค่อยๆก่อตัว ทั้งคู่ทำงานร่วมกันดูแลผู้ป่วยช่วยเหลือชาวบ้านและใช้เวลาร่วมกันทุกวันการมักจะมองดาวด้วยสายตาที่อ่อนโยนส่วนดาวเองก็รู้สึกเหมือนหัวใจค่อยๆเปิดกว้าง คืนหนึ่งหลังจากเสร็จงานหนักทั้งคู่เดินเล่นรอบวัดเก่าแก่การถามว่า ดาว เธอไม่เคยคิดกลับไปอยู่เมืองใหญ่บ้างหรือ เธอมีความรู้มีฝีมือที่นั่นเธออาจได้สิ่งที่ดีกว่านี้ ดาวยิ้มแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ที่นี่คือบ้านเกิดของฉัน และฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ที่การได้อยู่ข้างๆคนที่เราห่วงใย การเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ งั้นถ้าฉันอยากอยู่เคียงข้างดาว ที่นี่ก็คือบ้านของฉันเหมือนกัน หัวใจของดาวเต้นแรงเป็นครั้งแรกในชีวิตราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน อุปสรรคแห่งรัก แต่ความรักของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครอบครัวของการที่อยู่ในเมืองใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะต้องการให้เขากลับไปสืบทอดกิจการใหญ่ พวกเขามองว่าดาวเป็นเพียงหมอบ้านนอกที่ไม่มีอนาคต ดาวเสียใจมากเธอคิดว่าตนเองไม่คู่ควรกับการจึงตัดสินใจถอยห่าง แต่การกลับบอกเธออย่างหนักแน่นว่า ดาวความรักของฉันไม่ขึ้นอยู่กับฐานะหรือที่มาแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจและหัวใจของฉันเลือกเธอแล้ว ปาฏิหาริย์แห่งหัวใจ ในวันที่ความรักถูกทดสอบหนักที่สุดแม่ของดาวเข้ามากุมมือเธอแล้วพูดว่า ลูกเอ๋ยครั้งหนึ่งความรักของแม่ดึงลูกชายกลับมาจากความตายได้ความรักของลูกก็ทำได้เช่นกันจงเชื่อมั่นในมันคำพูดนั้นทำให้ดาวกล้าลุกขึ้นสู้เพื่อความรักของตนเอง ไม่นานครอบครัวของการก็ได้มาเห็นกับตาว่าดาวไม่ใช่เพียงหญิงสาวธรรมดา แต่คือผู้หญิงที่ใช้หัวใจช่วยเหลือผู้คนพวกเขาจึงเริ่มเข้าใจและยอมรับความรักของทั้งคู่ในที่สุด ตอนจบของภาคนี้ค่ำคืนนั้นใต้แสงดาวที่พร่างพรายการมองตาดาวแล้วพูดว่า ดาว เธอคือปาฏิหาริย์ในชีวิตฉัน ดาวยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้แล้วว่าปาฏิหาริย์แห่งรักไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในพิธีศพแต่ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกหัวใจที่กล้ารักอย่างแท้จริง หลังจากที่ครอบครัวของการยอมรับดาวและการก็ได้จัดพิธีแต่งงานขึ้นที่วัดเก่าแก่ในหมู่บ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างมาร่วมยินดี เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นเพียงงานแต่งธรรมดา แต่เห็นเป็นการรวมกันของหัวใจที่ผ่านการทดสอบอย่างหนัก ดาวสวมชุดไทยสีขาวเรียบง่ายดวงตาเธอเป็นประกายเมื่อการสวมแหวนลงบนนิ้วและเอ่ยคำสัญญาเบาๆว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างดาวเสมอ ทุกคนในงานต่างปรบมือน้ำตาไหลด้วยความสุข จุดเริ่มต้นของครอบครัว ไม่นานหลังแต่งงานดาวและการก็มีลูกสาวตัวน้อยชื่อมาลีเด็กหญิง มีรอยยิ้มสดใสราวกับกลีบดอกไม้แรกแย้มแม่ของดาว เมื่ออุ้มหลานครั้งแรกถึงกับสะอื้นและพูดว่า นี่คือปาฏิหาริย์ที่สามปาฏิหาริย์แห่งความรักที่สืบต่อกัน เสียงหัวเราะของมาลีทำให้บ้านหลังเล็กที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบเศร้ากลับมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง เงาทดสอบครั้งใหม่ แต่โชคชะตายังไม่ยอมปล่อยให้ครอบครัวนี้ได้อยู่ในความสงบวันหนึ่งเกิดอุทกภัยใหญ่ในหมู่บ้านน้ำหลากเข้ามาอย่างรุนแรงบ้านหลายหลังพังทลายผู้คนหนีเอาชีวิตรอดกันอลหม่าน ในความโกลาหลนั้นมาลีพลัดตกลงไปในสายน้ำเชี่ยวดาวกระโจนลงไปช่วย โดยไม่คิดชีวิตการก็ตามลงไปเช่นกัน ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากสามหัวใจ คลื่นน้ำซัดแรงราวกับจะพรากทุกสิ่ง แต่ในวินาทีที่สิ้นหวังดาวนึกถึงคำสัญญาของแม่คำพูดของพี่ชายที่เคยปรากฏในความฝันและคำมั่นสัญญาของการ เธอกอดลูกแน่นในอ้อมแขนการก็โอบทั้งคู่ไว้แน่นเช่นกันสามหัวใจที่รวมเป็นหนึ่งเดียวทำให้พวกเขามีพลังมหาศาลราวกับสายน้ำสงบลงชั่วขณะ เมื่อผู้คนเข้ามาช่วยทั้งสามก็รอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือปาฏิหาริย์แห่งรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บทสรุปของภาคนี้ คืนนั้นหลังเหตุการณ์สงบดาวนั่งมองลูกน้อยที่หลับไหลอยู่ข้างๆ และหันไปหาการเธอพูดเบาๆว่า ความรักไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่เปลี่ยนรูปร่างและสืบต่อไปเรื่อยๆ การกุมมือเธอแน่นแล้วตอบว่า ใช่ และตราบใดที่เรายังรักกันปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นเสมอ ท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยดาวพร่างพรายอีกครั้งราวกับสวรรค์เองก็ยืนยันในคำพูดของพวกเขา